ส่งงานครับ 574 แม่สายจังหวัดเชียงรายครับ รุ่นไร้สายนะครับ สำหรับชุดนี้ผมขายอยู่ชุด 4,000 นะครับ ประกันทุกกรณี มีปัญหาดูแลฟรีจนกว่าจะซ่อมไม่ได้ครับ พร้อมส่งฟรีนะครับ ในชุดก็จะมีแบตสำรองไปให้2ก้อนครับ กับเครื่องพร้อมใช้งาน ได้รับสินค้าใช้งานอย่างเดียว ไม่ต้องไปหาซื้ออะไรเพิ่ม เสียงอาจจะแหบๆหน่อยนะครับ พอดีว่าไม่ค่อยสบายอยู่ครับ การใช้งานไม่ต้องกระแทกจนขวดยุบนะครับ แต่เบาๆก็สนิทครับ สนใจทักมาครับ ชัดเจน 100% ครับงานไทยแน่นอนครับ ดูนะครับ ข้างหลัง